โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องดรุณบทที่ 28 ในระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาแจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในปีนี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ด้วยตัวบรรจงค่ะเด็กๆ Number one ข้อที่ 1 teacher ให้คำว่า ตระหนี่ค่ะเด็กๆ Number two ข้อที่ 2 teacher ให้คำว่า แม่ครัวค่ะเด็กๆ Number three ข้อที่ 3 teacher ให้คำว่า มือขวาค่ะเด็กๆ เด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ลงในสมุดเล่มสีเขียวนะคะ teacher รอตรวจอยู่นะ เด็กๆ หยิบหนังสือดรุณขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ 28 ค่ะเด็กๆ แต่เดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ เอ๊ะเด็กๆ มากันครบทุกคนครบทุกห้องไหมคะ ตอบ teacher ด้วยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีเพื่อนๆตอบ teacher ด้วยว่ามากันครบทุกคนครบทุกห้องแล้ว สัญญาอีกข้อหนึ่งของ teacher เด็กๆ ต้องชี้นิ้วตาม teacher นะคะ เวลา teacher ขยับมือเด็กๆ ก็ต้องขยับมือตามไปด้วย พร้อมกันหรือยังคะ Are you ready? Yes, we are ready. เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ บทบททออีทีไม้เอกที่ เลข 28 ไทย บทที่ 28 เจ้าราตรี เจ้าราตรี ครูเขาให้กลี่ก็ดีใจ เอากลี่ใบนี้ไปไว้ในครัว พอเวลาเช้าตรู่ เจ้าราตรีไปดูกลี่ก็ไม่มี เสียใจ น้ำตาไหลเผาะๆ ไปหาตาโทผู้บิดาว่า พ่อจ๋ากลี่ข้าใครเอาไปไหน ตาโทแกก็ว่า เอาเถอะเวลานี้พ่อจะไปธุระไกล เมื่อพ่อมาแต่ธุระจะใช้ให้ใหม่ แต่เจ้าอยู่เฝ้าแพ ก็ให้เอาห่อชาในตู้มาแก้ดูที เผื่อว่าจะมีราหรือไม่ พลูในตะกร้าก็เอาใส่หม้อพลูเสีย แลน้ำก็ให้เอาไว้ในครัวไฟ สี่ห้าครุ ถ้าเจ้าทำดีทั่ว เจ้าอย่ากลัว พ่อมาก็จะหากรี่ใช้ให้ พอเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำ ตาโทมาแต่ธุระ เจ้าราตรีเข้าใจว่าพ่อเขาซื้อกรี่ใหม่มาให้ ก็เข้าไปคลำขาคลำเข่าบิดา กรี่ได้ไหมพ่อ ตาโทแกก็ว่า เออ จะได้หรือไม่ได้ เจ้าอย่ามาเซ้าซี้ ว่าแต่ที่พ่อใช้เจ้าเมื่อเช้านี้ เจ้าได้ทำดีทั่วหรือ เจ้าราตรีว่า จ้า ทำทั่ว ตาโทว่า เจ้าได้กรี่ไหมเล่า เจ้าราตรีว่า จะได้ที่ไหนพ่อ พ่อว่าจะเอามาให้ข้า ข้าก็รอสิ ตาโทว่า แน่ เจ้านี่ ว่าทำก็ไม่ทำ กรี่เจ้า พ่อเอาไว้ในตู้ ถ้าเจ้าไขประแจตู้ แก้ห่อชาดูแน่ เจ้าก็จะได้กรี่สิ นี่เจ้าไถลไปไหน เล่าให้พ่อรู้เสียดีๆ เจ้าราตรีก็ทำหน้าเร่อร่า เล่าให้บิดารู้ว่า ตัวไปเตะตะกร้อเสีย หาได้ทำที่บิดาใช้ไม่ ตาโทว่า เออ ดีละ ทีนี้พ่อจะไม่ว่า แต่ต่อไป เจ้าอย่าได้มุสาเขา ถ้ามุสาเขา พระก็รู้ ใครๆ ก็รู้ ไม่มื้อนี้ก็มื้อหน้า ไม่ได้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมคะ teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ Number one ข้อที่ 1 คำว่า ตระหนี่ค่ะ Number two ข้อที่ 2 คำว่า แม่ครัวค่ะ Number three ข้อที่ 3 คำว่า มือขวาค่ะเด็กๆ เด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ให้ teacher ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ teacher ฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพนะคะ สวมแมสสองชั้น ล้างมือบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย